สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบพบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมสองสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาหลอกเฮามากินกันคือเก่าคือเดิมครับผมมือ มีหยังให้กินแน่เนาะแม่บ้านเนาะ
เมนูแรกค่ะ ไข่เจียวใส่ไข่มดแดงใส่ชะอมค่ะ อันนี้ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงค่ะ ปลาดุกย่างค่ะ
บักม่วงพี่น้องมะม่วงสุก
ม่วงสุก
หมักองุ่นนะพี่น้องเนาะ
องุ่น
กับแกมผักรวมๆนะพี่น้องเนาะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องบองไปเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
แก้มผัก
ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามทางข่าวส่องสองผู้เฒ่าเช่นนั้นก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ฝากพี่น้องเฮา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นกำลังแรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องพี่นี่ก็กินข้าวกันเนาะพี่น้อง เมืองนอกเมืองนาเก็บเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเอาหลายอย่างฮะกลับกันครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูก้อยปลา ก้อยปลา อือหือ แกมผักเนาะ
ไข่เจียวพี่น้อง
อืม
ใส่ไข่มดแดงแซ่บ
สุดยอดแล้วครับ อื้อหือ
ๆอร่อยนะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ครับ
อื
อื้อหือ
ม ไปมือนี่ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง เต็มคุแอน
อืม ต้นไม้หมดแดงพี่น้องในสองโล เริ่มหมด ตะ
เป็นแซ่บก้อยปลาแซ่บไข่มดแดงพี่น้อง
อืม
จะอมก็ไปซองไฟเก็บเอาพี่น้องเก็บไข่มดแดงแล้วมันมืด
อืม
หน้าบ้านห้องเนี่ย ปลูกเอง
อืม
อืม หอม ก็อยากบรรยาย ว่าสับอยากกินไข่เจียวนะ
อืมไหนกัน แบบ เด็ดขาดเลยพี่น้อง
ชิมให้เฮาแหน่
มา
สุดยอด เจ้าจอด
อืม
อืมยำแซ่บเปาะๆเลยพี่น้องเอ้ย
บาดหลังขึ้น เฮ้ย
กินคู่กันก็ ชะอมไข่มดแดง
แม่น
ไข่เจียว
แซ่บ
ฟินเลย ยอด
อืม
อร่อย แซ่บหลายพี่น้อง
อืม
ไหนมาเฮาก็เฮ็ดกินนำ จังว่าเป็นแม่เบิดนี่ก็บ่ได้กินอ่ะ
แม่น อืมบอก
ก็เฮ็ดหยังพะยังคือมุนอุ้ยปุ้ย
ปลาผัด
<laughs> ยังไม่เกินแหม เต็มโต๊ะเลยพี่น้อง สุดยอดเลยพ่อใหญ่
แซ่บ ขอบคุณครับก็ไป
ก้อยปลาใส่มะม่วง
อืม อืม เยอะ
อยู่ใกล้กันเด้เนาะพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อืม ว่าแล้วพี่น้องแซ่บ
อยู่บ้านส่วนมากจะเน้นเฮ็ดกินเองค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม อืม แซ่บ โอ้ก้อยปลาแซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับ เยอะ เบิดอ่ะ ปลา
บัวน้อยแซ่บจ้ะ
อืม
มึงพ่อใหญ่แล้วยองมุนเบิดพี่น้อง
บัวหน่อยอ่อนเนาะ อืม กับก้อยปลาครับ อืม หัวหอมเข้ากันอยู่
จ้ะจ้ะมันก็ก้อยปลา
อืม แนวเมียก็เพิ่งแบบ
ได้แม่เป่งหลายอยู่พี่น้อง ถ้าเฮ็ดเมี่ยงกิน
อืม อืมเด็ดมาก อืม
ใจเย็นใจเย็น
หอมนะ
น้ำแหน่
อืม อืม
หันไปเทื่อหนึ่งแล้วยองเบิดแล้วพี่น้อง
อืม กินซ้ำมีเกี่ยวพี่น้องนะ อืม
ยังอยู่บ่
นั่งพูดเป็นยำ เอิดมาก อืม เขาต้องมา เติมเขาเพื่อเนาะ อืม
เอาหอนๆนี่
ว่า ไข่เจียวมดแดงไข่เจียวไข่มดแดงแซ่บ อื้อหือ ความหมัก ว่าขึ้นไปเสียใจ บ่ อ๋อฮะ เบิดหลังหัวหอมเลยคือ แซ่บมาก เข้ากันมากครับ กับก้อยเนาะ อีกคำหนึ่ง อืม แซ่บบ่ หลองนะแซ่บหลาย อืม อืม อืมอืมอืม
อืมเอาไปยกให้บอกก็อยาก
อืม ต้นปันเนี่ยบ่ปันน้ำ เบิด ของสุดท้ายมีงาม เดิน เด็ด ยอด อืม
อืม
ยอดเลย มะม่วงสุกเนาะ มากินมะม่วงสุกกัน อืม หวานมีแห้ง มาแล้ว ประมาณ อืม อืม
อืมก็แซ่บ
อืม ดูเลยพี่น้องนะ
หวานหอมซะเหลือเกินพี่น้อง
เอามือสองก้าม ครับผมก็ถือว่าเด็ดพี่น้องมัน แซ่บๆเหมือนกัน สุดยอดละ เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องปองไปให้ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ แวะเข้ามารับชมช่องของผู้เฒ่าที่นั่นก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับผมฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมีพี่นี่ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผมกับพี่คลิปไปทั้งนี้พบกันพี่หนาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า